ครับ แต่ว่าก็มีเสียงเพลงอยู่เด้ ผมสิเฮ็ดวิดีโอหาที่ได้บ่ เดี๋ยวผมสิฟังเบิ่งก่อนเนาะว่าสิมีเสียงเพลงผ่านบ่ผ่านครับ เบิ่งดอกบักเขียบ ต้นเขียบ คันต้นเขียบออกดอกเร็วเพิ่นสิว่ามันสิฝนดีครับ ลุงสงัดพาเบิ่งเนาะ พาเบิ่งนี่ หม่องนี้ผมแปลงนี่ผมไถแล้ว แต่ว่าลูกข้าวเกิดหลายๆ เนี่ย ผมสลับหน้ากล้องเข้ามาหาผมนั่นล่ะ แต่ว่าผมมันสลับอีกบ่ถึงหนึ่ง ผมเลยให้เบิ่งแบบนี้เลยเนาะครับ ฟังเสียงผมเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เนี่ย ต้นเขียบออกดอกเร็ว ปีนี้สิฝนดี เพื่อหมากแข้งผม หมากแข้งก็เป็นหน่วยดี เนี่ยหมากแข้ง เดี๋ยวจักหน่อยสิได้ขายอยู่นี่หมากแข้งครับ พาเบิ่งครับ หลังจากพื้นที่ที่ผมเอารถมาไถไว้แล้ว หม่องนี้เป็นตออ้อยเนาะ มุมนี้ผมสิเอามันแก้วมาปลูก เดี๋ยวผมหลังสงกรานต์แล้วผมสิเอามันแก้วมาปลูก เพราะผมไปเอามันแก้วมาแต่บรบือ มันแก้วจะใจเหลืองกับใจม่วง นี่อ้อยตอเด้นี่ อ้อยตอหม่องที่ผมมันตัดออกแล้วนี่ อ้อยตอสอง นี่มันสิเป็นตอสองปีนี้แหละ แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าผมสิได้บ่ เพราะว่าอ้อยตอสองมันสิบ่ค่อยได้นะ แต่ก็ฝนดี คันฝนดีเนาะ ฝนดีผมก็สิมาใส่ปุ๋ยก็สิได้อยู่ครับ ครับ นี่คือแปลงต้นกุง กกกุงครับ แปลงกกกุงครับ ตอนนี้ลุงสงัดถ่ายเบิ่งเนาะ ถ่ายให้เบิ่ง นี่อ้อยตอสอง อ้อยตอสอง หลังจากฝนตกมาแล้วหญ้าน้อยกำลังหลาย เนี่ยหญ้าน้อยกำลังหลาย เนี่ยหญ้าน้อยกำลังหลาย ผมสิได้ขึ้นมาเสียหญ้าอ้อยอยู่หลังสงกรานต์แล้วนี่ล่ะ ครับ หลังสงกรานต์แล้ว เมื่อเนี่ยผมอาจจะเอาไถมาดึงเอา เอาไถมาดึงเอากบหญ้าน้อยไว้ ผมสิบ่เสีย ผมก็สิเสียแต่หญ้าใหญ่ เสียแต่หญ้าใหญ่เนาะครับ พามาเบิ่งอ้อย นี่แหละอ้อยฝนทิ้งช่วงเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันนี่ประมาณนี้ล่ะอ้อย ฝนทิ้งช่วง หม่องงามก็งามอยู่ หม่องงามก็งามอยู่ นี่พาขึ้นมาเบิ่ง ครับ หม่องนี้ก็มีหญ้าเริ่มขึ้นมาแล้ว ครับ เดี๋ยวผมสิมาเอาไถมาดึงเอา ผมสิเอาไถมาดึงเอา คันบ่จ้างเพิ่นมา คันบ่จ้างควายเพิ่นมาดึง มาดึงเอง ครับ เนี่ย สงกรานต์แล้วนี่ล่ะ ผมสิได้ลุย ครับ สงกรานต์แล้วผมสิได้ลุย เพราะว่าหญ้ากำลังหลาย ครับ นี่อยู่ระหว่างฮ่มจิก กกจิก ครับ อ้อยหม่องหนาหม่องบางเนาะ หม่องหนาหม่องบาง หม่องหนาก็หนา หม่องบางก็บางนี่แหละครับ นี่คือลุงสงัดเนาะ พาให้ถ่ายเบิ่งว่าการเกษตร การเกษตรกัน ฝนมาช้าหลาย พืชผลเฮาก็ มันก็สิ ครับ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเด้นี่ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย ให้ฝนตกอีกจักรอบหนึ่งก่อน ผมจั่งสิเอาปุ๋ยมาใส่ เนี่ย แต่ว่าก่อนสิใส่ปุ๋ย ผมต้องมาเอาหญ้าออกซะก่อนเด้ มาเอาหญ้าซะก่อน ผมย่างพาพี่น้องย่างมาเบิ่ง มาร่องกลางๆ พี่น้อง นี่ล่ะ นี่คือชีวิตลุงสงัด ไปนามาบ้าน ไปไสก็ได้ อยู่ไสก็ได้ ขอให้ขยันเนาะ ขอให้ขยันครับ หญ้าก็เริ่มมีแล้วล่ะ หญ้าเริ่มมีแล้วครับ เพราะว่าเฮาสินิ่งนอนใจบ่ได้เด้ เดี๋ยวคันนิ่งนอนใจแล้วหญ้ามันสิกอใหญ่ เดี๋ยวผมสิมาเคลียร์เร็วๆ นี่ล่ะ หลังสงกรานต์นี่ล่ะ ผมก็สิใช้ไถมาดึงเอา ก็สิดึงอยู่ 2 มื้อ 2 คืน ประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าผมต้องกลบหญ้าน้อยก่อน กลบหญ้าน้อยซะก่อนแล้วผมจั่งสิมาเสียหญ้าแหม ครับ กลบหญ้าน้อยก่อนผมจั่งสิมาเสียหญ้า กำลังหญ้าน้อยกำลังหลายพี่น้อง หญ้าน้อยกำลังหลาย แต่ว่าอ้อยก็กำลังงาม เพราะมันถืกฝนมา คันดึงมาดึงกลบแล้วผมก็ได้เสียหญ้า เสียหญ้าแล้วผมก็สิเอาปุ๋ยมาใส่ไว้เลยครับ เพราะว่าดินเพิ่นก็สิมีความชื้นอยู่แล้วอะเนี่ย ดินเพิ่นสิมีความชื้นอยู่แล้วเนาะ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแดดจักหน่อยเนาะ แดดจักหน่อย ครับ ยามมื้อเช้า เดี๋ยวผมก็สิลงไปให้อาหารไก่กับให้อาหารเด็กๆ เนาะ ผมเตรียมมาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมสิจัดการอีกเทื่อหนึ่ง รอแต่ให้สงกรานต์แล้วนะครับ รอให้สงกรานต์แล้วผมก็สิขึ้นมาลุยมาบุกเบิก ครับ ครับ คลิปนี้ลุงสงัดก็ฝากขอบคุณเนาะ กราบขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาติดตามลุงสงัดเนาะครับ กราบขอบคุณพี่ยูที่ให้โอกาสลุงสงัดได้มาถ่ายทอดการเกษตรกับเกี่ยวกับอ้อยกับมันเนาะครับ คลิปนี้กราบขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามเนาะครับผม ครับ กราบขอบคุณและสวัสดีครับผม สวัสดีครับ